สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกแล้วครับ กับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ คำเตือนของช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอด นะครับ ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บใดๆทั้งสิ้น นะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับประเทศไทยเรา นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลของเวียดนามที่เรียกว่าฮานอยครับ ประจำวันที่ สิบห้า ก่อนที่จะไปวันที่ สิบห้า ดูวันที่ สิบสี่ นี่คือผลของวันที่ สิบสี่ วันนี้สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นปังมากครับ ดูครับ ฟึบ มีเด่นเจ็ดแล้วก็ตัวรองก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับจะมี ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เนาะสำหรับเลขทูบยังไม่มานะครับผม นี่ผมรอลุ้นว่าลาวพัฒนาจะมาไหมส่วนใหญ่ถ้าเลขทูบยังไม่มานอยจะมาลาวนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดูผลก่อน ศูนย์อะไรนะครับเมื่อกี้ศูนย์เก้ากับศูนย์ห้านะครับผม ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์ห้า เสียดายน่าจะเอาเด่นศูนย์นะผมทีแรกผมว่าจะเอาเด่นศูนย์แล้วถ้าเด่นศูนย์นี่ยับเลยผมเอาเด่นเจ็ดเจ็ดไม่มาสักตัวเลยทุกคน นี่แหละครับของสมาชิกตั้งแต่ระดับต้น มาแล้วครับ นี่ครับเลขแปดครับหนึ่งสองยับเลยนี่แปดศูนย์ด้วยครับ นี่ มาดูในนี้ครับห้าโมงครับสามห้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าโมงเก้ากับศูนย์นะครับเห็นไหมมาเลขศูนย์ครับ ไม่มีห้าศูนย์แล้วก็ แปดศูนย์มาอยู่ตรงนี้นะครับ ห้าศูนย์ไม่มีผมไม่ได้ประกบเลขห้าให้สักตัวเลยทุกคนแล้วเลขห้ามาสามรอบด้วยทุกท่าน อืม หน้าไหมล่ะ นะครับ หกโมงครับแปดห้าสี่ แปดหกครับ ไม่มี เลยเป็นหนึ่งทุ่มเลยครับ สี่เก้าศูนย์ห้าเก้า มาน้อยแต่มานะครับ เมื่อวานก็มารอบนี้นะครับเมื่อวานก็มาหนึ่งทุ่มเจ็ดแปด ตำแหน่งเดิมไหมเนี่ยโอ้โหตำแหน่งเดิมเลยครับตัวที่สองเหมือนกัน รอบนี้เก้าศูนย์ อืม อ่ะ <coughs> ดูของวันที่สิบห้านะครับ ที่สิบห้า สิบห้า ปกติวันนี้น่าจะต้องเจ็ด อืม อ่ะ ดูสิ เก้า หนึ่ง สี่ เก้าน่าจะมาสองรอบ อ่ะ ศูนย์อีกตัวครับ อืม ตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บางคนรอแต่ตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้นะครับ ผมว่าเลขเก้า กับเลขศูนย์น่าจะมา มากกว่า หนึ่งเวลา นะครับน่าจะมามากกว่าเวลาและผมชอบตัวเดียวเลยพรุ่งนี้ เก้าศูนย์ย้ำว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ เลขเก้าศูนย์สำหรับพรุ่งนี้เป็นวัน พฤหัส ครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กราบขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ รอรับชมรับฟังคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ